ผมเคยิ่งเจริญเครดิตครับ ตัว sportmatic GS ห้าพัน ไปแล้ว ตัวนี้ก็เป็น sportmatic GS ตัวนี้เป็น GS สองพัน นะครับ เบอร์ สองพัน ก็ประมาณขนาด บี จี ยี่สิบละครับนี่ บี จี ยี่สิบ อ่าเส้นนี้ก็สวยงามดีนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูนั่นก่อนตัวนี้มีริ้วรอยนะครับริ้วรอยคือคือเป็นตำหนิที่สีนะครับ สีมันอาจจะพองขึ้นมาบ้างนะครับ แต่ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ เป็นรอกใช้งานนะครับอ่าก็เดี๋ยวผมมามาขายความอ่าความที่มันอยู่ข้างในนี่ดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะปั่นให้นะฟังนะครับนี่ ผมปั่นแล้วนะครับนี่นี่ไม่มีไม่มีเสียงโกก้าโกก้าโกก้าก็ได้ยินนะครับอืมนี่เป็นไงมันลื่นนะครับ ผมนี่ความ smooth ของเขามีนะครับนี่ความ smooth ความลื่นความนุ่มนวลในตัวรอกมีหมดครับตัวนี้แต่มีริ้วรอยที่ spool กับที่ตัวมันแค่นั้นเองนะครับนี่พอเปิดการกลับก็จะมีเสียงของการกลับนะครับ ตัวนี้ก็จะปล่อยในราคาที่ถือว่าเอาไปใช้งานกันดีกว่านะครับ ก็ผมขายความเนาะความความแน่นความอะไรของเฟืองเขาดีกว่าเนาะตัวนี้อ่าอ่าก็ฝาก็ทำทำเป็นตัวคล้ายๆกับคริสตัลเลยนะครับ ฝาเขานี่ครับ ฝาไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ตัวนี้เป็นแกนใหญ่สองชั้นนะครับนี่แกนเป็นแบบนี้นะครับไอ้สปริงกิ๊กเสียงเป็นแบบนี้นะครับ แกนแกนก็จะประมาณนี้ครับ เกลียวไม่มีรูดไม่มีล้มนะครับ เกลียวยังคมชัดเจนนะครับใส่กลับเข้าไปเสียงก็ประมาณนี้ครับรอกก็รอกใช้งานได้ดีครับ แต่มันมันติดอยู่ตรงที่มันมันมันสีมันมันน่าจะเกิดจากการขนส่งมาครับตัวเนี้ยมันก็เลยถูถู spool ซะเป็นรอยหมดเลยเสียดายแต่ข้างในดูก็ดู spool ข้างในครับนี่เอี่ยมเลยเนี่ยข้างใน spool นี่เอี่ยมเลยเห็นไหมอืมมาดูเบรกกันดีกว่านะเบรกเบรกแน่นดีมากครับเบรกหนักๆครับนะท่านใดตกปลาใหญ่ๆชอบต้องการใช้กำลังเบรกหนักๆตัวนี้ก็ไม่ผิดหวังนะครับ ก็จะปล่อยกันไปในราคาย่อมเยาครับย่อมเยาแต่ผมก็เห็น เขาก็ปล่อยกัน สภาพแบบหมุนแล้วดังโกก้าโกก้าเขาจะปล่อยกันเยอะกว่านี้นะแต่ผมเอาเท่านี้แหละอ่ะนี่ครับหมุน หมุนนุ่มลื่น smooth ดีครับนี่หมุนนี่ผมหมุนปั่นอย่างนี้เลยนะนี่เอานี่เอา นี่ปั่น ปล่อยเลยเนี่ยเอา ครับ ความ ความเงียบความนุ่มความแน่นของรอกเขายังมีอยู่ในตัวนะครับเฟืองที่ เฟืองที่ยังแน่นอยู่นะครับแล้วก็ลูก บอลแบริ่งที่ ยังไม่เป็นสนิมเนาะข้างในนี่ปั่นกี่ทีกี่ทีมันก็เงียบเหมือนเดิมอืมอืม โม้มากไปละอ่ะเท่านี้แหละครับฝากไว้ครับผม สวัสดีอ่ะเดี๋ยวเปิดหน้ารอก ชัดเจนอ่า roller roller หมุนทำงานนะครับ roller นี่ roller ก็ยังทำงานอยู่นะครับนี่ roller หมุนนะครับก็ฝากไว้ครับผม <laughs> โมมากไม่ได้รายละเอียดอะไรเท่าไหร่เลยอ้าว นี่ครับหมุนหมุนลื่นปกติ แขนพับล็อกเก็บได้หมดครับผมฝากไว้ ครับ